นะครับคนตกขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้อะไรนี่นะครับนะครับเพียงแต่ว่าคดีนี้นะครับแตงโมนะครับเป็นดารานะครับจะดังหรือไม่ดังไม่รู้ลุงมงคลไม่ได้ติดตามนะครับลุงมงคลนะติดตามตั้งแต่เมื่อก่อนนะ นู่นนะครับไม่รู้จักเลยนะครับตั้งแต่ว่าประสบอุบัติเหตุที่ไหนนั่นนะครั้งนั้นนะรู้ว่าดารานะครับอ๋อคนนี้แตงโมเหรออ๋อนะครับเป็นแฟนคนนี้เหรอติดตามก็ชั่วระยะก็แค่นั้นพอนะครับ นิพนธ์ฤทธัสโส Channel สวัสดีครับนะครับอาจารย์ลุงมงคลมาเจอโฆษณา2ชิ้นไม่กดข้ามครับผมนะครับนิพนธ์ฤทธัสโส Channel นี่ก็เป็นอีกYouTube อีกช่องหนึ่งนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามลองกดติดตามดูนะครับอุ้ยนะครับเขาชอบเลี้ยงแมวนะครับนะกดติดตามดูนะครับนิพนธ์ฤทัศโสนะครับเดี๋ยวสนมเขาแปะลิงก์ให้นะครับนะก็เป็น FC กันมานานแสนนานนะครับจำลองสรถิตเจ๊พรคนสวย นะครับ นะครับมันก็เหมือนคดีนะครับเหมือน มันก็เหมือนคดีที่กกอกเห็นไหมล่ะเหมือนคดีที่กกอกนะครับทำไมล่ะครับเห็นไหม เหมือนคดีเหมือนกันนะครับคือการเสียชีวิตเหมือนกันมีการพิสูจน์เหมือนกันนะครับแต่กกอกเนี่ยนะครับแปลกนะครับเห็นไหมล่ะ มีประชาชนทั่วไปเนี่ยครับก็ไปเข้าข้างนะครับไปเข้าข้างจำเลยไม่ใช่น้อยนะครับแต่คดีในของน้องแตงโมเนี่ยนะครับเห็นไหม นะครับมีคนนะครับประชาชนทั่วไปไปเข้าข้างแตงโมว่าแตงโมโดนทำร้าย นะครับว่าแตงโมนี่โดนทำร้ายแต่คดีของน้องชมพู่ที่กกอกนี่นะครับ มีคนทั่วไปบอกว่านะครับคนร้ายที่ทำคือครอบครัวคนในครอบครัวเขานะครับแล้วบางทีก็ว่านะครับแตงโมเนี่ยหลงไปกับหมากับแมวนะครับเห็นไหมเดินทางไปกับหมากับแมว นะครับแปลกนะครับ นะครับนี่แหละนะครับมันเป็นอะไรที่แตกต่างกันมาก นะครับแล้วก็ยังมีคนไปปกป้องนะครับนะครับรถสตอรี่นะครับอันนี้นะครับแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับนิพนธ์นะครับลิทัศโสนะครับกดเข้าไปแล้วกดติดตามนะครับ เห็นมาก็300กว่านะครับก็ขยับขึ้นทีกว่าจะได้คน2คนนะครับ นะครับก็ช่วยกันกดติดตามคนเราในโลกกว้างขวาง นะครับติดตามคนเยอะได้เปรียบนะครับเพราะเราไม่ได้เสียเงินนะครับติดตามคนเยอะได้เปรียบพอมีข่าวที่อื่นหลายๆที่นะครับโลกเราจะได้กว้างขึ้นนะครับ โลกในการมองเห็นคนเราจะได้กว้างขึ้นถ้าเราติดตามคนเยอะนะครับววัฒนาดีครับมาผมเจอโฆษณารีบข้ามเลยนะครับ นะครับนี่จะจ้ำเบ้าตาเขียวเลยนะครับร้องไห้ขี้มูกโป่งเลยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจช่องลุงมงคลด้วยค่ะนะครับ นะครับเกือบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ นะครับเที่ยงแล้วนะครับสาวมาในชั้นมาตามตลอดนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างคดีนี้นะครับเห็นไหมคดีแต่ละคดีอย่างคดีนะครับบ้านกกอกนี่ทำไมมันนานเหลือเกินนะครับทำไมคดีนี้นานเหลือเกินเพราะคดีนี้นะครับไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วคดีนี้ทำกันหลายคนนะครับเห็นไหม คดีนี้ทำกันเป็นกลุ่ม นะครับ ทำไมต้องคิดว่าทำกันเป็นกลุ่มเด็กคนเดียวนะครับนะครับ ที่เจ้าหน้าที่เขารู้มาว่าคดีเนี่ยมันทำกันหลายคนเป็นกลุ่มนะครับการที่หายตัวไปของน้องเนี่ยมันเป็นกลุ่มนะครับเขาเรียกว่ากลุ่มไสยศาสตร์นะครับกลุ่มที่เชื่อว่าเหล็กไหลมีจริงนะครับไอ้กลุ่มพวกนี้นะครับเขาเชื่อว่าเหล็กไหลมีจริงแล้วเขาก็เอาเด็กไปทำพิธี นะครับ นะครับ จริงๆนะครับ เห็นไหม เราก็เห็นในทั่วไปนะครับบางช่องบางอะไรที่เขาชงช่อง YouTube เนี่ยบางคนเขาก็เรียกเหล็กไหลงงเงงงงเงงอ่ะท่องอะไรก่อนเหล็กไหลล่วงมาปุบปับปุบปับปุบปับนะครับได้กันเป็นลำรถลำรถนะเหล็กไหลในถ้ำนะครับมีเป็นสีเป็นสันเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับสรุปแล้วนะครับมันไม่ใช่เหล็กไหลนะครับมันเป็นการก็แล้วแต่ที่คนจะคิดนะครับทำอะไรกันอย่างถึงโดนคนใจโหดเหี้ยมฆ่ายิ่งกว่าจะได้เกิดมานะครับชีวิตกว่าจะได้เกิดมาใช่ครับไอ้คนพวกนี้ก็เป็นผลประโยชน์นะที่ตำรวจเขาใจเย็นนะครับเขารู้แล้วนะครับเขาอยากจะได้กันเป็นก้อนเลยนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพราะคดีนี้มีคนร้ายหลายคน นะครับมันต้องมีหนึ่งคนอุ้มละ นะครับ คดีที่หนึ่งอุ้มนะครับคดี คนที่สองนะครับหลังจากอุ้มแล้วเป็นยังไงนะครับอุ้มแล้วก็ส่งกันเป็นทอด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  นะครับ เอามาแล้วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวนายมานะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับลุงมงคล ขอลงก่อนนะครับขอลงก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ